สวัสดีค่ะ กิ๊กรุ่งนภาค่ะ เจ้าของผลงานเพลงซางวา และหลายๆผลงานเพลงค่ะ
มาสร้างว่าแท้น้อนี่บ่คนที่เคยหักกัน
วันนี้มาติดตามผลค่ะดูดไขมันกับพี่หมอกายนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ กิ๊กมาติดตามผลการดูดไขมันกับพี่หมอกาย กิ๊กดูดไขมันไปได้หกเดือนแล้วค่ะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ บางคนสงสัยเยอะเลยค่ะว่าทำไมแบบเอ้ยตัวเล็กนิดเดียวทำไมต้องได้ดูดไขมันด้วยหรออย่างเงี้ยทุกคนบางทีคนตัวเล็กอ่ะมันไม่ได้ว่ารูปร่างทุกส่วนมันจะสมบูรณ์แบบทุกส่วนนะคะ กิ๊กเป็นสายออกกำลังกายด้วย และอีกอย่างหนึ่งคืออ่าการออกกำลังกายเนี่ยบางทีอ่ะมันจะลงในบางส่วนที่มันลงแค่นั้นเองนะคะ แต่บางส่วนมันไม่ได้ลงนะคะ ทุกคนและในยุคสมัยนี้ค่ะ ทุกคนเรามีทางลัดเราก็ต้องใช้ทางลัดจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดูดไขมันเป็นทางลัดที่ดีมากสำหรับกิ๊กเลยค่ะ แต่ก่อนกิ๊กใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่กิ๊กไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ คือในบางส่วนเนี่ยกิ๊กออกกำลังกายแล้วมันไปลงที่อื่นด้วยซ้ำนะ บางทีเราออกกำลังกายในบางท่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ลงแบบตามที่ใจเราต้องการอยากให้ลงตรงนี้เยอะๆบางทีมันก็ไม่ลงเงี้ยใส่ชุดว่ายน้ำบางทีก็มีบางส่วนที่มันไม่มั่นใจ แต่ดูดไขมันไปแล้วเนี่ยอวดหุ่นได้แบบเต็มที่เลยค่ะ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก
ไม่ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอะคือหลับค่ะทุกคน ตอนนั้นคือหลับสบายมาก กิ๊กมั่นใจดูดไขมันที่ Masterpiece เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาล ความปลอดภัยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทีมแพทย์เป็นทีมแพทย์ของคุณหมอพีทนะคะ แล้วก็กิ๊กดูดไขมันที่เนี่ยเป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกกิ๊กดูดคืออ่าบริเวณโซนขานะคะ ขากิ๊กดูดไปแล้ว และทีเนี้ยกิ๊กมาดูดไขมันบริเวณโซนท้องค่ะ กิ๊กทำที่ Masterpiece นี่สองครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วค่ะทุกคน กิ๊กมั่นใจว่าพี่หมอกายเนี่ยคือเก่งแน่ๆค่ะ เก่งแน่นอน กิ๊กถึงมาทำซ้ำนะคะ เพราะว่าดูดไปแล้วผลคือมันไม่เป็นคลื่น ผิวเรียบนะคะ แล้วก็สัดส่วนที่เราอยากให้ลงอ่ะมันลงจริงๆค่ะ อันนี้กิ๊กการันตีได้เลยนะคะ บางคนกลัวคิดว่ามันจะเจ็บมากๆ กลัวมากๆ ไม่กล้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลัวตั้งแต่รู้เลยว่าต้องแบบต้องหลับอะไรอย่างเงี้ย แต่กิ๊กผ่านมาแล้วแล้วกิ๊กฟื้นทุกคนกิ๊กนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> กิ๊กรอดนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวใดๆเลย เพราะว่า Masterpiece นะคะเป็นโรงพยาบาล ความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ และก็บางคนก็กลัวแบบว่ามันจะเจ็บไหมมันจะรู้สึกไหมเราหลับค่ะทุกคนเราไม่รู้สึกหรอกค่ะ พอตื่นขึ้นมาอาจจะมีบ้างเหมือนเราออกกำลังกายแล้วแบบรู้สึกเจ็บกล้ามเนื้อก็มีบ้างค่ะทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะไม่มีความเจ็บปวดหรืออะไรเลย มีแต่กิ๊กถือว่าเจ็บน้อยมากค่ะ ค่ะตอนนี้ฝากผลงานด้วยนะคะกิ๊กก็มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆนะคะ ไปติดตามผลงานเพลงใหม่ของกิ๊กนะคะ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่านรกมีจริงค่ะ
กูทุ่มลงไปให้มึงเท่าไร มึงก็รู้ตัวดี แต่มึงทำมันกูไม่มีศักดิ์ศรีวันนี้กูขอคืน
บ๊ายบายค่ะ
มาสร้างว่าแทนโนนี่บ่คนที่เคยหักกัน